สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีเกมมาให้ทุกท่านได้ทดสอบกันค่ะ คุณจะเลือกใช้ถ้วยใบไหนกินข้าว สามารถบ่งบอกได้ว่า ผู้อุปถัมภ์ของคุณคือใคร แบบทดสอบจิตวิทยา คุณจะเลือกใช้ถ้วยใบไหนกินข้าว สามารถบ่งบอกได้ว่า ผู้อุปถัมภ์ของคุณคือใคร ถ้าเลือกกันเสร็จแล้ว มาดูเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าคำตอบของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร คนที่เลือกข้อ เอ ผู้อุปถัมภ์ของคนรอบข้างของคุณก็คือ คนที่มักขัดแย้งกับคุณเสมอ ฟังดูไร้สาระสำหรับคุณ แต่คุณเป็นคนที่มั่นคงและเรียบเรียบ ฉะนั้นจะดีมากถ้าหากในชีวิต จะมีบางสิ่งที่สามารถสร้างแรงกระตุ้น เพื่อทำให้คุณรู้สึกถึงแรงกดดันของชีวิต แม้ว่าคนคนนี้มันจะหาเรื่องให้คุณ ทำให้คุณไม่มีความสุข แต่ในกระบวนการแข่งขันนั้น กลับทำให้สามารถค้นพบศักยภาพในตนเอง คนที่เลือกข้อ บี ผู้อุปถัมภ์รอบข้างของคุณก็คือผู้นำของคุณ คุณเป็นคนนิสัยเฉียบคม และมักพูดจาตรงไปตรงมา แม้ว่ามันฟังดูสมเหตุสมผล แต่ก็ทำให้คนรอบข้างรู้สึกขุ่นเคือง และคิดว่าคุณมี อี คิว ต่ำ แต่คุณก็ไม่ใส่ใจกับมัน ผู้นำของคุณมักจะให้คำแนะนำที่สร้างสรรค์ แต่ถ้าหากคุณเต็มใจจะฟังเขา บางทีความฉลาดด้านอารมณ์และ ไอ คิว ของคุณอาจมีคุณภาพที่ก้าวกระโดดไปไกลมาก คนที่เลือกข้อ ซี ผู้อุปถัมภ์รอบข้างของคุณก็คือพ่อแม่ของคุณเอง บุคลิกภาพของคุณได้รับอิทธิพลมาจากพ่อแม่ ทำให้คุณมีอุปนิสัยรูปลักษณ์ที่อบอุ่นร่าเริง และมีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถและสติปัญญา ในชีวิตคุณเป็นคนที่มีศักยภาพในการประสบความสำเร็จ ถ้าวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จ คนแรกที่คุณควรรู้สึกขอบคุณคือพ่อแม่ ถ้าปราศจากการเลี้ยงดูของพวกเขาก็จะไม่มีวันนี้ คนที่เลือกข้อดี ผู้อุปถัมภ์รอบข้างของคุณก็คือ คนที่ช่วยแบ่งเบาความทุกข์ยากกับคุณ คุณเป็นคนลึกซึ้งและเก็บตัว ไม่แสดงออก ขอเพียงแค่มีคนคนหนึ่งอยู่เคียงข้างกับคุณก็พอ เมื่อคุณลำบากหมดหนทาง เขาก็ให้ความช่วยเหลือ การที่ได้เพื่อนยามลำบากนั้นถือเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะคนคนนั้นมีค่ามาก ต้องดูแลและหวงแหนคนคนนี้ให้ดี หมายเหตุ การทดสอบทางจิตวิทยาให้คำอธิบายจากการอ้างอิงคำตอบเท่านั้น ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ